อ้าวนี่ก็จะเอาไปอีกคนละสิ
เสือก ปึ๊ด เดี๋ยวจะกลับมากินรางวัลนะ จะทำอะไรให้กินอ่ะ
ไม่ทำไม่ทำแล้วขี้เกียจจะออกไปข้างนอกไม่ใช่เหรอไปหากินเอาเองสิ
โธ่ ก็รู้อยู่แล้วว่าโดนตัดเบี้ยเลี้ยงอ่ะจะเอาเงินที่ไหนไปซื้อแดกล่ะ
งั้นก็ต้มน้ำกินมาม่าไปก็แล้วกัน
ไม่เอาเว้ยเบื่อ อ๋อรู้แล้วนี่คิดจะอมเงินค่าข้าวเลี้ยงซื้อหนังสือดาราอ่านใช่ไหมดีละจะฟ้องคุณแม่ อีขี้ข้าขี้โกงไม่ยอมทำอะไรให้เขากิน
พูดให้มันดีๆนะคุณลอนใครอมข้าวกับข้าว
หืม อืม
อ้าวเอาไปซื้อกินเองก็แล้วกัน แล้วที่หลังอย่าใช้คำว่าขี้ข้ากับสายนะ สายนะมีศักดิ์เป็นน้าคุณนะไม่ใช่ขี้ข้าหรือคนใช้ ลองสิถ้าสายไม่อยู่สักคนอ่ะพวกคุณจะอยู่กันยังไงใครจะทำให้กินใครจะซักรีดเสื้อผ้าถูบ้านให้ อย่างสายเนี่ยถ้าไปทำงานที่อื่นทำกับข้าวเป็นอ่ะป่านเนี้ยได้เงินเดือนเป็นพันละ ที่อยู่ที่นี่ก็เพราะนึกถึงบุญคุณมาเลี้ยงมาหลายปีตั้งแต่ยังทำอะไรไม่เป็นหรอกถึงจะให้แค่เดือนละห้าร้อยก็ไม่ว่าแต่จะมาใช้คำอย่างเงี้ยได้เหรอ
โธ่นะอีนาขี้ข้าล้างส้วมสิ
เอออีสายขี้ข้าล้างส้วมก็ยังดีกว่าอีคุณลานลูกผู้ดีตีนแดงนอนกรงขังเลยวะ
พวกขี้คุก พี่ชายมึงอะยังอยู่บางขวางยังไม่ได้ออกมาเลยใช่ไหม
เออ มันก็ข้อเดียวกันเลยวะคุณน่ะวันก่อนถูกจับทำร้ายร่างกายวันหน้าก็คงโดนหนักกว่านี้แน่สันดานเร็วๆชั่วบริสุทธิ์อย่างเงี้ยคงได้ไปอยู่ด้วยกันอีกคนนึงหรอก
อืม
ว้าย
มึง โอ้ยกูเจ็บนะอีสายปล่อยกู ปล่อย ปล่อย
อยู่ในนั้นแหละอย่าออกมาเลย
เปิดสิเว้ยอีสายเปิด
เออด่าอย่างเงี้ยยิ่งไม่เปิดใหญ่
คอยดูนะมึงอย่าให้กูออกไปได้ทีนะกูจะแหกอกมึงลากไส้มึงออกมาแห่หมาแดก
เนี่ย พูดจาแต่ละคำฟังไม่ได้เลย ติดไอ้พวกบ้านต้นซอยมาทั้งนั้น แย่จริง
เปิดสิเว้ยโธ่ในนี้มันอึดอัดหายใจไม่ออกจะเป็นลมอยู่แล้ว
กุลาน กุลาน เป็นไรหรือเปล่า
ตายหนีไปไหน
เข้ามา เข้ามาสิตบให้เป็นหมูบะช่อเลย มาสิ เข้าไปสิ
ฝากไว้ก่อนเถอะมึง